นี้นะคะ ต้นข้าวสุปรียา ขอพูดความในใจสักนิดหนึ่งสักเล็กน้อยก่อนจะจากกันไปนะคะ ในค่ำคืนนี้ หนูไม่เคยลืมนะคะว่าตัวหนูเองเนี่ยมาจากไหนนะคะ หนูไม่เคยลืม ว่าบ้านของหนูเนี่ยอยู่ที่ไหน หนูจะบอกอะไรให้ฟังนะคะว่าแม่แม่บ้านหนูอยู่ข้างหลังนี่ ข้างหลังเวทีเนี่ย อยู่กับย่าสองคนนะคะ ในราคาค่าเช่า สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ขนาดค่าน้ำค่าไฟต่างหากนะคะ นอกเหนือไป วันนี้นะคะ หนูเดินทางมา สักสองสามเก้านะคะ มีคนรู้จักหนู รักหนูนะคะ ให้กำลังใจหนู ตลอดระยะเวลาสักห้าหกเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ จนถึงวันนี้ ใครจะคิดนะคะว่า ในวันวันหนึ่งเนี่ย เด็กบ้านนอกอย่างหนูนะคะ จะได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ความในใจของหนู วันนี้มันมีมากมายเลยค่ะ ถ้าพูดยาวไปก็คงไม่น่าจะจบ อยากฝากสั้นๆว่า เด็กบ้านนอกคนนี้ อยากจะสัญญาว่า หนูจะไม่ลืมแฟนเพลง และอยากจะสัญญาว่า หนูจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด เพราะว่าหนูไม่รู้จริงๆนะคะว่าจะมีคนรักคนเอ็นดูหนูเนี่ย ไปอีกนานแค่ไหนนะคะ ในอนาคต ในขณะที่หนูกำลังเรียนหนังสืออยู่ หนูก็ทำงานไปด้วยนะคะ เพื่อใครรู้ไหมคะ เพื่อครอบครัวหนู เพื่อคนที่หนูรัก แล้วก็คนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือย่าของหนู เสียงปรบมือให้ย่านีหน่อยได้ไหมจ๊ะ ย่าพาหนูสู้นะคะ ทุกสถานที่ทุกเหตุการณ์ตั้งแต่หนูยังเล็กเลย ย่าพาหนูลุยนะคะ ทุกเวที แพ้ชนะไม่เกี่ยวกันนะคะ ได้ประสบการณ์ทุกๆเวที แพ้ชนะย่าไม่เคยยอมแพ้นะคะ ถึงหนูจะประกวดร้องเพลงแพ้ แต่ย่าไม่เคยยอมแพ้นะคะ ส่วนตัวหนูเองก็สู้ไปกับย่าด้วยนะคะ จนถึงวันนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะมอบเสียงเพลงและก็ความสุข ให้กับพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศ รักหนูน้อยๆนะจ๊ะ แต่ขอให้รักหนูนานๆที่สุดเลย ไม่ต้องให้หนูชนะใครนะคะ เหมือนเดิมเลย ให้หนูชนะใจแฟนเพลงของหนูก็พอนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณนิวบอกย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ ว่ายิ่งอยากชนะนะคะ เราก็ยิ่งแพ้ ยิ่งอยากชนะมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งแพ้เท่านั้นนะคะ เราเป็นนักเรียนนักร้องตัวเล็กๆของพ่อแม่ลูกสาวคนเล็กนะคะ ก็แม้ว่าวันนี้หนูจะเหนื่อยมากๆเลย ทั้งงาน งานราษฎร์งานหลวง งานเรียนร้องเพลงนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ก็สำหรับตัวหนูหนูคิดว่าทำอะไรหนูไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าปัญหาอะไรก็ตามนะคะทำอะไรหนูไม่ได้แน่ๆ เพราะทำไมรู้ไหมจ๊ะ เพราะหนูมีแฟนเพลงคนรอบตัวนะคะ ที่รักหนูมากๆ เป็นกำแพงเกราะชั้นดีให้หนูนะคะ สิ่งพวกนั้นเข้าไม่ถึงหนูหรอก เสียงปรบมือให้ต้นข้าวสุปริยาค่ะ เพราะแฟนเพลงนะคะ ลุยเลยจ้า ฝากบทเพลงสุดท้ายนะของค่ำคืนนี้ ขอบคุณพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยที่มานั่งรับฟังรับชมกันจนจบนะคะ กลับบ้านอาบน้ำนอนนะจ๊ะ ฝันดีค่ะ หยุดโลกเอาไว้สักสามนาที ฟังเสียงเพลงนี้จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้หลังเวที แม่แจงร้องไห้ อาจจะอกหัก โกเดียวดายให้หายวังเวง ฉลองเสียงเพลงไปบนโลกลอย เพลง จงแทรกซอง สู่เพชรทองดงดอน กล่อมสิ่งคอนทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ไพ เทวงใดทุกข์ใจเงียบเหงา
ไอ้ ไอ้ไอ้นี่โชว์ใหม่ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชีวิต ว้างว้างกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไว้เพราะ แทรกซึมสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสามนาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลง ร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ ใน ขอบคุณค่ะพ่อพ่อแม่จ๋า จะไม่มีใครทำอะไรต้นข้าวได้เลยนะคะ ถ้ายังมีพ่อพ่อแม่คอยเป็นเกราะกำบังให้หนูอยู่นะคะ ว้างว้างกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไว้เพราะ แทรกซึมสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย
เปิดวัน เปิดสวิตช์ เปิดแบรนด์